สวัสดีครับนี่คือหลวงพ่อ
นะครับ
องค์หลวงปู่เรืองนะครับ
ทำอาหารถวายพระพุทธเจ้าเตรียมจัดได้เลยจ้าเสร็จแล้วก็ใส่บนโต๊ะ
หลวงปู่เรืองพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของ สิงห์บุรีเป็นเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรีองค์แรก
ผู้ที่โอ้ขอบคุณคุณปู
นะครับผม
นี่ช่าง
คาถาบูชาหลวงปู่เรืองนะครับ
โอ้ กลัว ห่วงเป็นห่วง รู้จักกันดีดีแหมอายไม่ได้นึกชื่อไม่ออก
ท่านตั้งนะโมไว้ 3 จบนะครับตั้งนะโม 3 จบ
คือความจำเลอะเลือนความจำเลอะเลือนคุณปู่ก็เอากระทิงแดงคาราบาวมาให้โอ้ยขอบคุณขอบคุณคนนั้นแม่
คาถาอยู่ข้างล่าง มองไม่เห็นเลยนะครับ
มาช่วยเสียงใสเชียว นะเสียงใสเสียงนี้ผมได้ยินเลยเทวดาสวรรค์นะ
นี่คือหลวงปู่เรืองนะครับ
ลูกหลานนำอาหารมาให้แล้วท่านผู้ชมที่ล่วงลับไปแล้วก็ดีผมจะได้กินก็เป็นความเชื่อนะลูกหลานนำอาหารมาเป็นทานแล้ว
เจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรีองค์แรกนะครับผม พระประธานคือขององค์พระแก้วมรกตครับ
นำ อาหารมาถวายพระคุณเจ้าแล้วมีชื่อในบัญชีมีชื่อในบัญชีแล้วก็ดี มีไม้บุญไม้สวรรค์ที่เสียบไว้ก็ดี
วันนี้เป็นวันทอด
ใช้เสียงนี้บอกปู่ย่าตายายว่าลูกหลาน
พระ กฐินสามัคคีนะครับ
นำเงินมาทำบุญแล้วอุทิศส่วนบุญให้ท่านมีความสุขความสุข
ประจำปี 2567 ครับผม
และบุญตรงนี้ก็จะไปสร้างกำแพงกันเงินนะ เงินก็ดี ส่วนประกอบต่างๆก็ดีก็ไปสร้างกำแพงรอบวัดสร้างซุ้มไม่ใช่รอบวัดรอบโบสถ์นะแหมใจลอยใจลอย
องค์รูปเหมือนครับ
กำแพงรอบโบสถ์โบสถ์นี่ว่าไงคุณน้อง
เจ้าวาด
สาวสวยไม่ได้ยินไม่ได้ยินอะไรนะคุณน้องสีเผือก
ในอดีตนะครับผม มีสององค์นะครับเจ้าวาดในอดีตมีสององค์
ครอบครัวสีเผือกมาประจำนามสกุลนามสกุลเนี่ย อย่าให้ประธานชุมชนมารายงานตัวคนแย่แกคุณโอ่งคุณโอ่งคุณอมรศักดิ์คนของวัดเราก็แย่กันเรื่อยนะไม่รู้จะแย่ใคร สาธุสาธุจ้า
มีพระคาถาบูชาองค์พระแก้วมรกตนะครับตั้งนะโมสามจบ
ครับเชิญครับเชิญอาจารย์เลยเก้าอี้ยังว่างอยู่จ้าเก้าอี้ยังว่างมาคุยกันข้างในเปิดพัดลมเปิดพัดลม
ว่าตามนี้เลยนะครับผม
เรา ก็บริการนะพัดลมเมื่อเช้าสั่งเอาตัวใหญ่ๆออกข้างนอกหมดก็อาจจะร้อนหน่อยบนข้างบนอาจจะส่วนหนึ่งไม่เป็นไร นำพัดลมไปให้ผู้ที่มาร่วมบุญก็ได้เย็นๆจ้า
นี่คือภายในวิหารหลวงพ่อ
นำพัดลมไปตั้งมัน กินก็บอกกินก็กินดีๆลิเกลิเกก็บอกกินก็กินดีๆเอาพัดลมตัวใหญ่ๆไปเป่าให้เย็นฉ่ำเชียว
เรืองนะครับหรือหลวงปู่เรือง แห่งวัดสว่างอารมณ์อำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีครั
แต่เล่นไม่ดีลิเกก็มีคำร้องหัวเราะนะ
บ
เวลากินก็อยากจะกินดีๆเอาพัดลมไปให้ชื่นใจไม่ได้มาทำบุญนะคนเราอิ่มท้องแล้วนึกถึงบุญเนี่ยอิ่มก่อน ยังไงยังไงต้องอิ่มก่อนแล้วก็มาทำบุญทีหลัง บางคนบอกเอ้ยทำบุญก่อนไปอิ่มทีหลังแล้วแต่จ้ะ
มีประวัติโดยย่อของหลวงปู่เรืองด้วยนะครับ
แล้วแต่จะทำตัวไหนก็ได้วันนี้เป็นงานบุญกฐินสามัคคีทุกวัดจ้ะทุกวัดจัดกันทั้งนั้นนะทุกวัดจัดกันทั้งนั้นโดยเฉพาะวัดสว่างอารมณ์เป็นวัดพัฒนา หมายพัฒนาไม่หยุดไม่หย่อนเลยว่างั้นโอ้ยสร้างโน่นสร้างนี่จะหยุดก็หยุดไม่ได้กำแพงโบสถ์ว่าโบสถ์มันพัง ปีที่แล้วแหมผมประกาศเสียงเต็มปากเลยว่าหยุดแล้ว ไม่อยากบอกบุญใครแล้วช้ำไปหมด
มาไหว้หลวงปู่เรืองขอพรนะครับผม
การบอกบุญคนก็ลำบากใจเหมือนกันนะ การบอกบุญลำบากใจเหมือนกัน ไม่หาเหตุหาอ้างไม่ได้เลยอย่างปีที่แล้วบอกไม่สร้างแล้ววัดสว่างอิ่มตัวแล้ว แหมพูดไปเป๊ะๆเนี่ยปีที่แล้วก็กำแพงเยอีกแล้วดูไปเยมา
สาธุสาธุอนุโมทนาบุญครับผม
แล้วก็ซุดอีก